ค่ะสวัสดีอาจารย์ประจำวิชาและเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารายงานนะคะในเรื่องภาษาถิ่นค่ะ สมมติเพื่อนๆได้เป็น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องภาษาถิ่นนะคะ รู้จักกันเปล่าว่าภาษาถิ่นคืออะไร
รู้
ภาษาพื้นบ้าน
ภาษาพื้นบ้าน
ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นจะเป็นภาษาย่อยที่ใช้พูดกันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเกิดจากการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารและสื่อความหมาย ความเข้าใจระหว่างบุคคลที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากมาตรฐาน ภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันในสื่ออยู่ใน ชุมชนนะคะ ภาษาถิ่นแรกคือภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นอีสานนะคะ ของไทยจะมีลักษณะใกล้เคียงกันกับประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศลาว แต่ภาษาอีสานเนี่ยถือว่าเป็นภาษาถิ่นของประเทศไทยนะคะ ภาษาถิ่นอีสานเนี่ยจะมีภาษาถิ่นย่อยที่เรียกได้อีกหลากหลาย อย่างเช่น ภาษาที่ใช้ในชนกลุ่มใหญ่ในภาษาอีสานจะพูดกันเนี่ยจะใช้สื่อสารในจังหวัด ทางตอนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ จังหวัดสกลนคร หนองคาย พนม ขอนแก่น อุบล อุดร ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ เลย มหาสารคาม กาฬสินธุ์ เป็นต้น ต่อมานะคะจะเป็นตัวอย่างคำในภาษาถิ่น กลางวัน ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่า
กลางเวร
อะไรนะ
กลางเวร
กลางเวรเหรอ
กลางเวร
กลางเวนนะคะ
อ๋อกลางเวร
อนาคต ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่า
กล่าวหน้า
คราวหน้า
ส้มตำเรียกว่า
ตำบักหุ่ง
อ่า
พริกป่นเรียกว่า
พริกผง
ที่ผง
แมงป่องเรียกว่า
งาว
แมงเงา
ไส้เดือน
อะไรอ่ะ
ไส้เดือนขี้ไก่เดียน
ที่ไก่เขียน
ขี้ไก่เดียน อ่า ประเรียกว่า
บวก
บัว
บานไม่รู้โรยเรียกว่า
ดอกสามปีบ่เหี่ยว
สามปีบ่เหี่ยว
แมงลักเรียกว่า
ผักอีตู
อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างในภาษาถิ่นอีสานนะคะ ต่อไป ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นเหนือหรือภาษาถิ่นพายัพหรือภาษาคำเมือง ภาษาถิ่นเหนือที่ใช้สื่อสารเนี่ยอยู่ในบางจังหวัดของภาคเหนือตอนบน หรือภาษาในอาณาจักรล้านนาเดิมนะคะ มักจะพูดกันในจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน ลำพูน ตาก แพร่ เป็นต้นนะ ตัวอย่างคำถิ่นในภาษาเหนือค่ะ กาด เคยได้ยินคำว่ากาดไหม
เคย
เคยที่เป็นเอ่อรปภ
เหมือนความกาดใช่ไหม
ไม่ใช่ กาดในที่นี้ของภาษาไทยของเรานะคะ ในภาษา ในภาษาถิ่นเหนือจะเรียกว่า กาดเนี่ยภาษาไทยของเราจะเรียกว่าตลาด อ่า ส่วนภาษา ต่อไปก็จะเป็นคำว่าบังคับ ก็จะเรียกว่าเข มาก ก็จะแปลว่าขนาด วัง จะแปลว่าคลุ้ม คุ้ม ธง แปลว่าตุง อ่ะอย่างเช่นคำว่า อย่างเช่นคำว่า เมือง เมืองในภาษาไทยมาตรฐานเนี่ย ในภาษาเหนือเขาจะเรียกว่าเชียง นะคะ มะเขือเทศเรียกว่ามะเขือ
อะไรมะเขือส้ม
มะเขือส้มถูกต้อง ต่อไปภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นใต้นะคะจะเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันอยู่ในจังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยรวมไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซียรวมไปถึง สิบสี่ จังหวัดและบางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นภาษาถิ่นใต้เหมือนกันยังมีภาษาถิ่นที่ย่อยลงไปอีกนะคะจะเป็นภาษาถิ่นใต้ฝั่งตะวันออกภาษาถิ่นใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะมีไปด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีตรังสตูลส่วนภาษาถิ่นใต้ตะวันตกนี่ก็จะมีภาษา ก็จะมีภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดกระบี่พังงาระนองสุราษฎร์และชุมพร และภาษาถิ่นใต้สำเนียงเจ๊ะรู้จักภาษาถิ่นใต้สำเนียงเจ๊ะไหม ภาษาถิ่นใต้สำเนียงเจ๊ะก็จะเป็นภาษาถิ่นของเขาที่ย่อยลงไปอีกทีหนึ่งนะคะภาษานี้นะคะจะใช้ส่วนมากในจังหวัดนราธิวาสและปัตตานีแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีภาษาถิ่นที่เป็นภาษาถิ่นย่อยลงไปอีกเช่นภาษาถิ่นระนองภาษาถิ่นภูเก็ตหรือภาษาถิ่นพัทลุงภาษาถิ่นสงขลาเป็นต้นนะภาษาถิ่นย่อยเหล่านี้อาจจะมีเสียงหรือสำเนียงที่ต่างกันออกไปแต่ก็ยังมีสำเนียงใต้เหมือนเดิม ตัวอย่างคำในภาษาใต้ รีบร้อนอันนี้คุ้นๆไหม คุ้นๆเจอในข้อสอบที่ผ่านมากุบกับนะคะกุบกับ
เออ
ถ้าตั้งใจทำภาษาถิ่นใต้จะเรียกว่าแกล้ง ข้าวโพดเรียกว่า คง น้ำตกเรียกว่า
โตโต
ไม่ใช่
โต
โคตน
โทษ
แตงโมเรียกว่า
กระจีน
เมื่อวานเรียกว่า
อ่า
เกะกะเรียกว่า
อะไรอ่ะเกี่ยวกับรถกลางทาง
กลางหลัง
เออ
กลางหลังนะคะ
เนี่ยผีส่ง
กาแฟเรียกว่าโกปี้ โกปี้โกรู้จักไหม <laughs> อาจจะเป็นคำที่แบบใช้ล้อเลียนกันได้นะคะต่อไป แบบฝึกหัดเดี๋ยวจะแจกแบบฝึกหัด
เกี่ยวกับ
แล้วเอาขนม
ที่หนึ่งเลย
อันนี้มันต้องเป็นชาเขียวแน่เลย
ไม่เกี่ยวกับชาเขียวก็ไม่รู้เรื่อง
อ่าแจกแบบฝึกหัดให้ทำมีปากกามาไหม
ไม่มีปากกา ไม่มี
ทำไมไม่พกอะไรมาเลย
ครูจะสอน
ไป เออไส้เดือน เอาเกษตรคืออะไรวะ รู้ตกแล้วค่ะ
กติกามีกติกามีอยู่ว่าแบบฝึกหัดเรื่องนี้นะคะคือจงเติมความหมายในภาษาไทยถิ่นให้เป็นภาษาไทยกลางให้ถูกต้อง โดยให้เวลาทำทั้งหมดสองนาทีใครทำเสร็จก่อน
หนูยอมแพ้ค่ะ
ห้ามยอมแพ้อันนี้ต้องคิดซะว่าเป็นการทดสอบไหวพริบปฏิภาณที่เราเพิ่งเรียนมา
แค่ไส้เดือนอะ อะไร
บางทีพวกหนูอาจจะจำไม่ได้ว่าสิ่งที่ครูพูดไปมันคืออะไรอ่ะครูมีอันนี้ให้
อาจจะต้องมี อ้าว
อ่านับเวลาถอยหลังเลยจ้ะสองนาทีเริ่มได้
อยู่ไหนวะ
ห้ามลอกกันนะห้ามลอกกัน
อยู่ไหนวะ
อลิสลาตั้งใจทำสิลูก
ทำแล้วเนี่ย พวกนี้บ่นจังเลย
เปิด
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อยู่ไหนวะ
เวลาผ่านไปแล้วห้าชั่วโมงรอเล่น
อะไรเร็วเกินไปแล้ว
ใกล้หมดเวลาแล้วนะ ห้ามลอกกันนะห้ามลอกกัน
ประมาณนี้ครับ อย่าลอกนะ
ห้ามลอกกันห้ามลอกกัน
เอามือ
อยู่ไหนวะ
เป็นคำเป็นคำที่เพิ่งยก ฮัลโหลเป็นคำที่เพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี่เอง
ทำไม่ได้อยู่ดี
นั่นสิ
ขี้ไก่เดียนเกษตร บะเขือหำม้าดอกสามปีบ่เหี่ยวเข กาดหัว ตุงเตียวหรือผ้าเตียว
เอาสิ
หุบกับทันทีแกล้ง อยู่ในภาษาถิ่นเมื่อกี้ทั้งนั้นเลยใครเสร็จก่อนยกมือเลยนะ
หนูยอมแพ้แล้ว อยู่ไหนวะ
เสร็จก่อนเราต้องถูกด้วยนะลูก
ไม่ถูกอย่างนี้แหละ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเราจะหมดเวลาแล้ว
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
จะหมดเวลาแล้วติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้ยไม่ทำแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
เร็วๆจะหมดเวลากันแล้ว เรามานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สิบ เก้า
ยอมแพ้ไม่เสร็จ
แปดน้องหยกเสร็จก่อนน้องหยกเสร็จก่อนไหนเอามาดูไหนเอามาดูก่อนเร็ว
ทำไมหาไม่
ถูกหรือเปล่า
ทำไมหาไม่เจออ่ะ
มะเขือยาว บานไม่รู้โรยบังคับตลาดเช้าธงกางเกงรีบร้อนสัญญาตั้งใจทำถูกต้อ
เอ๊ะกล่องใหญ่
ง ออกมารับรางวัลเลยลูกออกมา
ไม่เอาแล้วกล่องอันเล็กอ่ะ
อ่ารับรางวัลรับมอบค่ะรับมอบยิ้ม
ตัดออกแล้วช่วงนี้ตัดออก
จ้าเอา เด็กหญิงเด็กเด็กหญิงน้องหยกรับไปแล้วอ่ะน้องโอ๊ตออกมารับของรางวัล
โอ้ไม่เอาได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้อันนี้แบบตั้งใจทำมากรับรางวัลยิ้มให้กล้องฉีกยิ้มสามสี่ยิ้ม โอเค
อ่ะสรุปเลย
ต่อไปนะคะจะเป็น ภาษาถิ่นเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะ ภาษาถิ่นจริงๆแล้วเนี่ย สรุปได้ว่าเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างบุคคล ที่อาศัยอยู่ในตามท้องถิ่นนั้นๆ ท้องถิ่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากภาษาประจำชาติ ในด้านการใช้คำการออกเสียงหรือการใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ